เพิ่งถึงห้องค่ะ ฝนตกรถติดมากนะคะทุกคน มีใครโดยสารรถเมล์ประจำทางกลับบ้านบ้างไหมคะ รถแน่นมาก หายใจแทบไม่ออก กลับมาเหนื่อยๆนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ที่ห้องเราก็มี วีแกนนะคะ โปรตีน จากถั่วเหลืองและถั่วลันเตานะคะ ผสมแคลเซียมและวิตามินดีนะคะ ชงกินนะคะ เป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับเวลาที่เรานึกไม่ออกว่าอยากกินอะไรนะคะ กินโปรตีนชงดื่มค่ะ เป็นมื้อเย็นนะคะ เพราะว่า หลังจากกลับจากที่ทำงานเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากแล้วนะคะ นอกจากให้เวลาตัวเองพักผ่อน อ่านหนังสือ นอนเล่นเกมบ้างนะคะ ก็กินอะไรเบาๆนะคะ ไม่ต้องหนักท้องมาก ด้วยความที่วีแกนนะคะ นมถั่วเหลืองอ่ะ มัน ไม่อร่อยเท่าไหร่สำหรับอ๋อยนะคะ อ๋อยจึงซื้ออันนี้มาด้วยนะคะ เป็นน้ำส้มแอตติจูดนะคะ เครื่องดื่มชงชนิดผงรสส้มนะคะ ตัวนี้สำหรับใครที่ชอบกินเปรี้ยวนะคะ ถือว่าอร่อย <laughs> เราก็จะมาชงผสมกันนะคะ มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ระหว่าง วีแกนกับแอตติจูดนะคะ รสส้ม ไปหาฝาก่อน โอเค ค่ะ สำหรับใครที่ชอบกินแบบโปรตีนแบบชงดื่มอย่างนี้นะคะ อ๋อยแนะนำซื้อแก้วปั่นเลยนะคะ ดีมากค่ะ เพราะอ๋อยเคยแบบใช้แก้วแบบธรรมดาเชค อ๋อยก็รู้สึกว่ามันก็ยังละลายได้ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นใช้แก้วปั่นอ๋อยรู้สึกว่าโอเคสุด นี่นะคะ ก็จะได้ผสมกันเนาะ สีน่ากินอยู่นะคะ อร่อยค่ะ อร่อยกว่ากินวีแกนอย่างเดียวนะคะ แนะนำ แล้วก็ถ้าเหนื่อยๆนะคะ วันที่อ๋อยจะชอบเติมน้ำแข็งลงไปด้วยนะ แป๊บหนึ่งนะคะ หยิบน้ำแข็งก่อน ก็จะเติมน้ำแข็งเพิ่มความเย็นเข้าไปนะคะ อันนี้จะสดชื่นมาก อ๋อยชอบเติมน้ำแข็งนะคะ แต่จริงๆกินแบบไม่เติมน้ำแข็งก็อร่อยแล้วนะคะ เติมน้ำแข็งมันอาจจะ จืดหน่อยแต่ว่ามันเย็นดีค่ะ ว่ามันอร่อย แต่ว่าเติมน้ำแข็งแล้วกดปั่นไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแก้วพัง สดชื่นค่ะ แล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นมัลติ เกรนนะคะ ซีเรียลมิกนะคะ ตัวนี้จะมีพิทาชิโอ แครนเบอรี่ อัลมอนด์ ลูกเกดนะคะ เป็นธัญพืชชนิดแท่งอบกรอบนะคะ ตัวนี้อร่อยค่ะ สำหรับใครที่ชอบกินแบบว่า ขนมแบบเป็นธัญพืชนะ ตัวนี้ถือว่าอร่อยค่ะ เคยซื้อมากล่องหนึ่งแล้วก็ติดใจนะคะ ก็ซื้อมาอีกกล่องหนึ่งดูสิน่ากินไหมทุกคน อันนี้เป็นขนมอบนะ สิ น่ากินไหม